วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชายหาดอีกแห่งหนึ่งนะคะ ระหว่างทางก็เก็บเกี่ยวภาพถนนหนทางใน Goa มาให้ชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่ล้อมรอบภูเขา ถนนก็จะไม่กว้างมากแค่นี้เอง แต่ว่ามีทุกอย่าง มีทั้งร้านอาหาร แบบว่าหรูๆก็มี ร้านข้างทางก็มี สลับกับบ้านคน แล้วก็จะมีโครงการที่เกิดเป็นแบบ แฟลตอพาร์ตเมนต์เพิ่มขึ้นอีกนะคะ แถวนี้นี่มีแบบว่าร้านอาหารดีๆเยอะเลย สวยๆด้วย แล้วก็ขายดีทุกร้าน คือที่นี่เนี่ย ไม่ว่าจะเปิดร้านอาหารออกมา ยังไงคนก็เยอะ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแท้ๆเลย คนมาที่นี่คือมาเที่ยวนี่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ชายหาดที่หมิงว่านะคะ
एक ऐसा
หาดนี้เขาเรียกว่า Baga Beach
पति के बाद से फर्स्ट कंट्री मिल जाएगा, जनता कंट्री मिल जाएगा, करप्शन भी ज्यादा है, उसको भी नहीं जाएगा।
เป็นที่นิยม
Unique country
อีกแห่งหนึ่ง คนไปเล่นกันเยอะเดี๋ยวค่อยดู คนเพียบขาไปนี้เราจะนั่งรถไปดูผ่านๆนะคะ เดี๋ยวขากลับจะพาเดินถนนคนเดินนะคะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง
सब कहीं मिला है जी। जन्माता में सारा रूसा रूसा सब दिन उसका
रोसे
लड़का के मामू रुसल रुसल है।
फूफा जी
इमली घोटाले के लिए। अरे ये सब करा टिपिकल मतलब ये सब चीज देखो।
इमली में एक्चुअली में घोटाया जाता है,
हम्म
हैं? उसका क्या खप क्या है?
लड़का के मामा घोटाते हैं।
नहीं, लेकिन क्यों क्यों घोटाते हैं भाई?
हाँ, उसके बाद ही आपको कोबर में भेजते हैं।
अरे बाबा, तो कुछ रीजन तो रहा होगा ना, इमली ही का है, आम का है नहीं।
See, in this area, many pure vegetarian because now a lot of Gujarati coming.
अब वो तो फिर पढ़ना पड़ेगा किताब में।
They are vegetarian people.
สุโขทัย
Hmm.
เร
So
हाँ, सुखोताई का ले लीजिए।
อืม อาจารย์สปา
हाँ है।
อืม
तो कौन सा ये स्पा है कि restaurant?
Spa.
ตรงนี้ค่ะ
में जाएंगे क्या?
เดี๋ยวขากลับพามาเดินนะคะ
हाँ यही।
จะเริ่มจากตรงนี้เลย ตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลากลางวันอยู่ มันเป็นช่วงเย็นนะคะ ไฟก็ยังไม่ได้เปิดมากมาย เพราะยังไม่มืด ก็จะยังไม่เห็นความแสงสีเสียงมากเท่าไหร่
हाँ, यही है।
यही है ना, यही बंद हुआ है।
ถนนนี้จะมุ่งตรงไปที่ชายหาดเลยนะคะ
देखिए, ये
เป็นทางลาดลง
पूरी रात को भी पूरा एकदम लाइट जगमग रहता है।
มองอย่างนี้จะมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ว่ามัน
एकदम พัทยาตัว easy
ลาดลงไป
like this.
จะมองเห็นว่าเป็นถนนธรรมดานะคะ แต่ความจริงมันตอนขาลงอะมันลาดลงไป ขาเดินขึ้นก็เหนื่อยหน่อย แถม
Tito's that got closed.
ที่จอดรถไม่มีนะคะ แถวนี้
From here till
ต้องไปจอดไกลเลย
अरे गोलगप्पा फ्राई वाला। <laughs> उनको आटा वाला चाहिए <laughs> फ्राई वाला में।
Park somewhere here.
เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะคะ
Wow, beach.
แล้วก็ไปหาที่จอดทีหลัง ตรงนี้ที่จอดมันมักจะเต็มตลอด
आप लोग
เรียกว่าเอามอเตอร์ไซค์หรือสกูตตี้มาจะสะดวกกว่า รถยนต์เนี่ยหาที่จอดยากมาก ปล่อยคนลงตรงนี้นะคะ แล้วพี่หมีจะไปหาที่จอดรถข้างหลังนู่น แล้วก็เดินกันไปพลางๆก่อน ลักษณะชายหาดโดยรวมก็อย่างนี้เลยนะคะ มีเตียงโต๊ะผ้าใบ มันไม่ใช่ผ้าใบสิ มันเป็นไม้ ส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็กางร่ม ตรงส่วนนี้เป็นร่มของร้านอาหารนะคะ ที่อยู่ริมหาด คือตอนนี้เขาจะไม่เอามากางออกมาก เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาต้องมืดแล้ว แดดล่มลมลมตกแล้วนะคะ เขาถึงจะเอามากางเยอะกว่านี้ แล้วจะมีเอาลำโพงมาวางด้วย เปิดเสียงเพลงดังลั่นเลย ช่วงเย็นๆมืดๆนะคะ แล้วคนเนี่ยก็จะมานั่งกินนั่งดื่ม เต้นกันตรงชายหาดนี่แหละ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่พีคๆนะคะ อย่างแต่แต่ตอนนี้ก็ไม่อะ เพราะว่านักท่องเที่ยวยังมีไม่เยอะนะคะ ก็มีแต่คนในประเทศมาเที่ยวเท่านั้น ที่เห็นมืดๆนี่ไม่ใช่ว่ามืดแล้วนะคะ มันเป็นการถ่ายย้อนแสง มันเลยดูมืดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ชื่อหาดนะคะ Baga Beach เขาจะมีป้ายชื่อไว้ นางแบบจะเดินเลาะหาดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงด้านบนก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหาร มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ เด็กบางคนก็เล่นน้ำ
हम्म
ก็จะมีกิจกรรมริมหาดให้ทำนะคะ พวก เจ็ตสกี สปีดโบ๊ท บานาน่าโบ๊ท เรือใบ ก็มีให้เล่นนะคะ พาราชูทก็มีค่ะ
इस तरफ आ जाओ।
พี่ซิมรันจะเดินเลาะให้ดูนะคะ เดินกันยาวเลยทีนี้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ คนบรรยายก็บรรยายบ้างหยุดบ้าง แต่สำหรับหลายๆคนเนี่ย คือชอบทะเลจะชอบจริงๆ เห็นทะเลเมื่อไหร่ คือมันสดชื่น ชอบความสดชื่น ความใสของน้ำทะเล ชอบทราย ชอบสีสันของร่ม ริมหาด ชอบเอาเท้าไปแตะน้ำ อะไรแบบนี้ แต่ถ้าถามไม่หมิงไม่ชอบเล่นนะ เล่นเบื่อแล้วกับน้ำทะเลเด็กๆเขาก็จะชอบกันแหละ
वहां जो है ना आयुर्दा, फिर they will go there. बेटा एकदम नजदीक में उसका सट जाइए।
อันนี้เราเดินชมไปให้สุดชายหาดนะคะ เท่าที่เดินได้ แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งกัน
हाँ अब आगे बढ़ते रहो, ऐसे चलो।
อันนี้ไม่เรียกว่าคนเยอะนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงขนาดคำว่าบ้าคลั่ง ต้องสักประมาณพฤศจิกาธันวาเนี่ย มันจะเต็มหาดเลย แล้วมีแต่คนต่างชาติ ถ้าอยากทราบว่ามีต่างชาติเยอะแค่ไหนให้นึกถึงภูเก็ตค่ะ แบบนั้นเลย เวลาเราไปภูเก็ตเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นคนไทยเท่าไหร่ คนไทยก็จะเปิดร้าน
फिर आ जाओ बीच पे आप।
ให้บริการขับรถ แต่นักท่องเที่ยวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแต่ต่างชาตินะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ขึ้นจะมีช่วงนี้แหละที่ว่า เออ เป็นช่วงที่คนในประเทศมาเที่ยวกันเยอะนะคะ ต่างชาติไม่มี
बीच पे।
คนเดินเหนื่อยแล้วมั้งเนี่ยน้ำทะเลที่นี่ไม่เป็นสีฟ้านะคะ ไม่เป็นสีฟ้าสีเขียวเหมือนกับที่ไทย สีนี้แหละ ตามที่เห็นเลย
इधर इधर भाई, कहाँ जा रही हो इधर?
แต่ก็ไม่ใช่ว่า
Why you are going
แลดู สกปรก
middle में चलने का क्या मतलब है बेटा?
อะไรอย่าง นั้นก็น้ำก็ใสอยู่ เล่นได้ เขาก็จะมีธงปักไว้เป็นระยะระยะนะคะ ว่าตรงนี้เล่นได้ ตรงนี้อันตรายเล่นไม่ได้
हाँ ठीक है ना, कहाँ है वो लोग?
น้องแซมแง้วแง้วอยากเล่นเจ็ตสกีนะคะ เดี๋ยวต้องพานางไปเล่น อยากเล่นพาราชูทด้วย อยากเล่นไปหมดละน้องแซมอะนี่นะคะ ใครอยากจะนั่งเรือก็มีบริการให้ ว่ากันไปเป็นชั่วโมง ค่าบริการนะคะ
हम्म कम कम नहीं
ใส่ชูชีพให้พร้อม
कम अब इधर से आ जाओ।
ก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทั่วไหมก็ไม่ทั่วหรอก เพราะมันยาวเหลือเกิน ชายหาด เดินกลับมาหาแม่หญิงนั่งอยู่แถวนี้นะคะ ก่อกองทราย
वाओ,
Jet ski, jet ski.
चलिए, this is the
เนี่ยค่ะ โดยรวมๆนะคะ Baga Beach ก็จะประมาณนี้ ก็คือคนที่ชอบกิจกรรมทางน้ำก็มาเล่นที่นี่ได้นะคะ เป็นแนวลักษณะครอบครัว
धीरे धीरे घुमाइएगा और थोड़ा सा आगे से जाओ।
ถือเป็นชายหาด Goa ที่สวยใช้ได้แห่งหนึ่งนะคะ เล่นน้ำได้ ปลอดภัย
उसमें चलेगा,
น้องแซมมายืนรอจะขึ้นเจ็ตสกี
उसमें हम जाएंगे। हाँ,
ไม่ได้ขึ้นนี่ร้องไห้แน่ๆ
तुम्हारा तुम्हारा एज अलाउड नहीं है।
เลย
हाँ है, लेकिन
เห็นพระชูไกลๆนะคะ
क्या पे चल रही है क्या?
น้องอยากเล่นเรือกล้วย แต่ว่าไม่มีคนเล่นด้วยไง ปีนขึ้นไม่ไหว นั่งอ่ะได้ เขาลากลงไปอ่ะได้ แต่พอเขาสะบัดจมแล้วขึ้นไม่ไหวนะคะ กว่าจะขึ้นได้จะหมดเวลาซะก่อน เลยไม่มีคนเล่นกับนางนี่ค่ะสำหรับการชมชายหาดก็จะเท่านี้นะคะ แล้วมีกิจกรรมอะไรบนหาดแม่หญิงก็จะตัดมาเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะ ใครที่ชอบคลิปยาวก็คลิปนี้เลย ชมหาดกันไปแบบเต็มๆ แบบคนถ่ายก็ตั้งใจถ่ายนะคะ ให้ได้ชมกันทั่วๆไม่ใช่ว่าเดินอยู่แค่จุดเดียว เดินไปไกลพอสมควร
देखो ले जा रहे हैं बोट को लोग। तो कितना मस्त है यार यहाँ का। सब no swim zone है, स्ट्रॉन्ग है। इसका लिया, इसका दिखाओ बगल से, no current zone जो। हाँ आ जाओ।
क्रैब चल रहा है छोटा छोटा।
हाँ बेटा, बहुत सारा चलता है, तो बी केयरफुल। बंद कर दो उधर से। तो यहाँ से थोड़ी ना यार, आगे से चलो तो यहाँ से समझ में आए।
คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะพาไปกินสับปะรดแถวๆนี้แหละ มีเร่มาขาย คอยติดตามชมนะคะ
वहीं चलेंगे तो वापस आ गए।